Good morning Bangkok.
สวัสดีค่ะ คนส่วนมากมักจะใช้คำพูดย่อๆในระหว่างแชทหรือในการส่งข้อความ WhatsApp หรือ ไลน์ แม้ว่าคำเหล่านี้จะไม่ใช้คำภาษาอังกฤษที่เป็นทางการ แต่ว่าคนส่วนมากนิยมใช้กันเพราะว่าทำให้พิมพ์ข้อความได้ไวขึ้น คำศัพท์ข้างล่างเหล่านี้คือคำที่เขียนเต็มๆของคำย่อที่นิยมใช้กันค่ะ อันแรกค่ะ LOL lol laugh out loud แปลว่าหัวเราะเสียงดังค่ะ อันที่สองค่ะ BRB be right back เดี๋ยวจะกลับมาค่ะ อันที่สามค่ะ TTYL talk to you later แปลว่าแล้วค่อยคุยกันใหม่ค่ะ อันที่สี่ BTW by the way แปลว่าอีกอย่างหนึ่ง อ้อ Example by the way you were looking good today. อ้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วันนี้คุณดูดีมาก อันที่ห้า BFF best friends forever แปลว่าเพื่อนรักตลอดกาล Example she's my BFF เธอคือเพื่อนรักตลอดกาลของฉัน อันที่หก DM direct message แปลว่าส่งข้อความส่วนตัว Example if you have something important just DM me. Don't message anything publicly. ถ้าคุณมีอะไรสำคัญที่จะบอก ก็ส่งข้อความส่วนตัวหาฉันได้เลย อย่าส่งข้อความอะไรที่เป็นสาธารณะ อันที่เจ็ดค่ะ IDK I don't know แปลว่าฉันไม่รู้ อันที่แปดค่ะ IMHO in my humble opinion แปลว่าในความคิดเห็นที่เคารพของฉัน อันที่เก้า ROFL rolling on the floor laughing แปลว่า กลิ้งบนพื้นพร้อมกับหัวเราะไปด้วย หรือขำหนักมากค่ะ อันที่10 W/O without แปลว่า ไม่มี หรือปราศจาก Example I will be going to the mall without my friend. ฉันกำลังจะไปเที่ยวห้างโดยไม่มีเพื่อนฉันไปด้วยค่ะ อันที่ 11 ค่ะ XO hugs and kisses แปลว่า กอดและหอม Example I will see you later XO แล้วเจอกันทีหลังนะ กอดและหอมลา ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณรู้ด้วยเวลาคุณใช้คำย่อเขาจะได้แปลออกค่ะ ขอบคุณค่ะ